คุณผู้ฟังครับ ข่าวนี้แรงสะเทือนอาเซียนอีกครั้ง เมื่อสำนักข่าวระดับโลกอย่าง Newsweek ออกมารายงานตรงๆว่า ญี่ปุ่น ส่งเรือรบเข้าเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียมในกัมพูชา โห แค่ได้ยินชื่อฐานทัพเรือเรียม คุณก็คงขนลุกแล้วใช่ไหมครับ เพราะนี่ไม่ใช่ท่าเรือธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของการที่กัมพูชา ถูกตราหน้าว่าขายชาติให้จีน ถามหน่อยครับ การที่ญี่ปุ่นเข้ามาเทียบท่าครั้งนี้ มันคือการช่วยลบภาพลักษณ์นั้นออกไปจริง ๆ หรอ หรือมันยิ่งทำให้โลกจับตามากขึ้นว่ากัมพูชากำลังดิ้นรนสุดชีวิต เพื่อหนีคำว่าขายชาติแต่ไม่สำเร็จ คุณผู้ฟังครับ ฐานทัพเรือเรียมเป็นจุดยุทธศาสตร์ระดับโลก อยู่ตรงสีหนุวิว หันหน้าเข้าสู่อ่าวไทยแบบตรงๆ ถ้าใครคุมได้ก็สามารถสอดส่องเส้นทางการเดินเรือในภูมิภาคได้แทบทั้งหมด นี่แหละครับ คือเหตุผลที่จีนลงทุนมหาศาลเพื่อเข้ามาปักธง แต่ในสายตาชาวโลก การที่กัมพูชายอมเปิดทางให้จีนเข้ามา มันเท่ากับยอมเสียเอกราช เสียศักดิ์ศรี โห และอยู่ๆญี่ปุ่นก็มาปรากฏตัวที่นี่ พร้อมธงปลิวไสวบนเรือรบ คำถามคือ นี่มันเกมอะไร รัฐบาลกัมพูชารีบชูภาพนี้ใหญ่โต บอกกับประชาชนและสื่อว่า เห็นไหม เราไม่ได้อยู่กับจีนฝ่ายเดียว ญี่ปุ่นก็เข้ามาแล้ว แต่คุณผู้ฟังครับ การแสดงออกแบบนี้มันเหมือนคนที่ถูกจับได้ว่าทำผิด แล้วรีบหาข้อแก้ตัวทันทีใช่ไหมครับ เพราะความจริงที่คนทั้งโลกจำได้แม่นก็คือ กัมพูชาให้จีนใช้เรียมเป็นฐานทัพทางการทหารแบบกึ่งถาวรไปแล้ว ถามตรงๆ แค่เรือญี่ปุ่นมาเทียบท่า มันจะลบภาพความจริงนี้ได้จริงหรอ Newsweek สรุปชัดครับ ว่าความพยายามของกัมพูชาที่จะใช้ญี่ปุ่นเป็นฉากบังหน้า กลับกลายเป็นดาบสองคม เพราะมันยิ่งทำให้โลกตั้งคำถามว่า ถ้าคุณเป็นกลางจริง ทำไมจีนถึงมีสิทธิพิเศษที่นั่นมากกว่าประเทศอื่น นี่แหละครับคือฮุกของข่าวนี้ กัมพูชาคิดจะลบคำว่าขายชาติด้วยญี่ปุ่น แต่สุดท้ายภาพนั้นกลับยิ่งชัดกว่าเดิม แล้วคำถามที่น่าสนใจก็คือ ฐานทัพเรือเรียมมีปูมหลังอย่างไง ทำไมมันถึงกลายเป็นตราบาปที่กัมพูชาลบไม่ออก ฟังต่อในตอนหน้า คุณผู้ฟังครับ ถ้าจะเข้าใจว่าทำไมโลกถึงมองว่ากัมพูชา คือประเทศที่ขายชาติ เราต้องพาคุณย้อนกลับไปดูเรื่องราวของฐานทัพเรือเรียมกันก่อน ฐานทัพเรือเรียมตั้งอยู่ที่เมืองศรีหนุวิว ริมไทยอ่าวไทย จุดยุทธศาสตร์สำคัญสุดๆ เพราะมันคือประตูสู่ทะเลลึก เชื่อมตรงไปยังเส้นทางการเดินเรือในเอเชียตอนออกเฉียงใต้และมหาสมุทรอินเดีย ใครคุมที่นี่ได้ ก็แทบคุมการเดินเรือทั้งภูมิภาคได้เลย นี่แหละครับ คือเหตุผลที่จีนลงทุนมหาศาลเพื่อเข้ามาปักธง แต่ในสายตาชาวโลก การที่กัมพูชายอมเปิดทางให้จีน มันเท่ากับยอมเสียเอกราช เสียศักดิ์ศรี โห และอยู่ๆญี่ปุ่นก็มาปรากฏตัวที่นี่ พร้อมธงปลิวไสวบนเรือรบ คำถามคือ นี่มันเกมอะไร รัฐบาลกัมพูชารีบชูภาพนี้ใหญ่โต บอกกับประชาชนและสื่อว่า เห็นไหม เราไม่ได้อยู่กับจีนฝ่ายเดียว ญี่ปุ่นก็เข้ามาแล้ว แต่คุณผู้ฟังครับ การแสดงออกแบบนี้มันเหมือนคนที่ถูกจับได้ว่าทำผิด แล้วรีบหาข้อแก้ตัวทันทีใช่ไหมครับ เพราะความจริงที่คนทั้งโลกจำได้แม่นก็คือ กัมพูชาให้จีนใช้เรียมเป็นฐานทัพทางการทหารแบบกึ่งถาวรไปแล้ว ถามตรงๆ แค่เรือญี่ปุ่นมาเทียบท่า มันจะลบภาพความจริงนี้ได้จริงหรอ Newsweek สรุปชัดครับ ว่าความพยายามของกัมพูชาที่จะใช้ญี่ปุ่นเป็นฉากบังหน้ากลับกลายเป็นดาบสองคม เพราะมันยิ่งทำให้โลกตั้งคำถามว่า ถ้าคุณเป็นกลางจริงทำไมจีนถึงมีสิทธิพิเศษที่นั่นมากกว่าประเทศอื่น นี่แหละครับ คือฮุกของข่าวนี้ กัมพูชาคิดจะลบคำว่าขายชาติด้วยญี่ปุ่น แต่สุดท้ายภาพนั้นกลับยิ่งชัดกว่าเดิม แล้วคำถามที่น่าสนใจก็คือ ฐานทัพเรือเรียม มีปูมหลังอย่างไงทำไมมันถึงกลายเป็นตราบาปที่กัมพูชาลบไม่ออก ฟังต่อในตอนหน้า
คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่กัมพูชาถูกตราหน้าว่าขายชาติ เพราะยอมให้จีนเข้ามาปักหลักในฐานทัพเรือเรียม สิ่งที่รัฐบาลพยายามทำตลอดก็คือการสร้างภาพว่าเรายังเป็นกลางนะ แต่ถามจริง ภาพมันตรงกับความจริงเหรอ รัฐบาลกัมพูชามักจะบอกว่าเราไม่เลือกข้าง เราเปิดให้ทุกประเทศเข้ามาใช้ท่าเรือได้ แต่พอดูรายละเอียดจริง ๆ กลับพบว่า จีนมีสิทธิพิเศษมากที่สุด ทั้งสิทธิในการก่อสร้าง คุมพื้นที่ ไปจนถึงการฝึกอบรมทหารกัมพูชาเอง ก็ถูกจีนครอบงำโหฟังแล้วมันใช่เป็นกลางตรงไหนครับ เวลาเจอนักข่าวถามรัฐบาลกัมพูชาจะตอบว่าทุกประเทศมาได้ แต่ที่ผ่านมามีใครได้สิทธิเต็มๆเท่าจีนไหม ไม่มี แล้วพอมีข่าวเรือจากชาติตะวันตกจะมาเทียบท่า ปรากฏว่าถูกเลื่อนบ้าง ยกเลิกบ้าง แต่จีนไม่เคยถูกปฏิเสธเลยแม้แต่ครั้งเดียว คุณผู้ฟังครับ นี่แหละคือปัญหา มันไม่ใช่เรื่องการบอกว่าเป็นกลาง แต่มันคือการทำให้เห็น แต่สิ่งที่กัมพูชาทำมันตะโกนชัดเลยว่าจีนคือเจ้านายตัวจริง ถามหน่อย ถ้าคุณคือประชาคมโลก คุณจะเชื่อคำพูดของกัมพูชา หรือคุณจะเชื่อสายตาที่เห็น นี่แหละครับ คือสิ่งที่ Newsweek ตอกย้ำว่า ต่อให้กัมพูชาจะพยายามสร้างภาพยังไง สุดท้ายความจริงมันหนีไม่พ้นเงาจีนที่ทาบทับทั้งประเทศอยู่แล้ว คุณผู้ฟังครับทีนี้พอญี่ปุ่นส่งเรือรบเข้ามาเทียบท่าที่เรียม มันเลยถูกจับตามากว่านี่คือเกมใหม่ของกัมพูชาหรือเปล่า รัฐบาลรีบโปรโมทใหญ่โตเลยครับ บอกว่าเห็นไหมญี่ปุ่นก็มาเราไม่ได้มีแต่จีน แต่ถามตรงๆ นี่คือการแสดงความเป็นกลางจริง ๆ หรือเป็นแค่ฉากบังหน้าเพื่อกลบข่าวจีน
ถ้ามองลึกๆ ญี่ปุ่นไม่ได้เข้ามาเพราะอยากสนับสนุนกัมพูชา แต่เข้ามาเพราะต้องการตรวจสอบและสร้างสมดุลในภูมิภาค ญี่ปุ่นเองก็รู้ดีว่าจีนกำลังใช้กัมพูชาเป็นหมาก แล้วโตเกียวไม่อยากนั่งดูเฉยๆ โห แบบนี้มันยิ่งตอกย้ำใช่ไหมครับ ว่ากัมพูชาไม่ได้เชิญญี่ปุ่นด้วยใจจริง แต่แค่ใช้ญี่ปุ่นมาเป็นโล่บังหน้า แล้วรีบถ่ายรูปเอาไปอวดว่าเราก็มีพันธมิตรนะ แต่ปัญหาคือโลกไม่โง่ เพราะทุกคนรู้ว่าเบื้องหลังจริง ๆ ใครคือเจ้าของเรียม ใครคือคนที่มีสิทธิ์เข้าออกได้ตลอดเวลา และใครคือคนที่ลงเงินก่อสร้างทั้งหมด คำตอบก็คือ จีน ถามหน่อย ถ้าคุณซื้อบ้านสร้างเสร็จด้วยเงินคุณ แล้วเพื่อนบ้านมาขอถ่ายรูปหน้าบ้านเพื่อบอกว่านี่บ้านของฉันด้วย คุณจะหัวเราะไหม นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เรียมตอนนี้ Newsweek เขียนตรงๆเลยว่าการที่ญี่ปุ่นมาเทียบท่ามันไม่ได้ช่วยให้กัมพูชาลบภาพขายชาติออกไปเลย กลับทำให้ภาพนี้ชัดกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะมันเหมือนการยอมรับไกลๆว่า ใช่ เรารู้ว่าถูกมองว่าขายชาติ เลยต้องรีบหาฉากมาแปะทับ โห ยิ่งพยายามลบก็ยิ่งชัด นี่คือสิ่งที่ทำให้การเทียบท่าของญี่ปุ่น ไม่ได้ช่วยกัมพูชาเลย แต่กลายเป็นการเปิดแผลเก่าให้โลกเห็นเต็มๆว่า ฐานทัพเรือเรียม ยังไงก็เป็นตราบาป และกัมพูชาก็ยังคงหนีไม่พ้นคำว่า ขายชาติ
คุณผู้ฟังครับ หลังจากภาพเรือรบญี่ปุ่นเทียบท่าเรียมถูกเผยแพร่ออกไป เสียงสะท้อนทั้งในกัมพูชาและต่างประเทศก็ดังลั่น เริ่มจากในกัมพูชา ประชาชนจำนวนไม่น้อยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆว่า รัฐบาลกำลังพยายามสร้างภาพลวงตา บางคนโพสต์ว่า ต่อให้ญี่ปุ่นมาก็ไม่เปลี่ยนความจริงที่ว่า จีนคือเจ้าของตัวจริง อีกคนบอกว่า เราอยากเห็นประเทศเป็นกลางจริงๆ ไม่ใช่เป็นหนี้บุญคุณจีนแล้วหาฉากบังหน้า โห แค่เสียงจากชาวบ้านก็ชัดแล้วว่าคำว่าขายชาติมันฝังลึกจนยากจะลบ ขณะที่สื่อและนักวิชาการต่างชาติ ก็ออกมาแสดงความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน สื่อยุโรปบางแห่งเขียนว่า ญี่ปุ่นไม่สามารถลบเงาของจีนที่เรียมได้ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงจากอเมริกาก็พูดตรงๆว่า สิ่งที่กัมพูชาทำมันยิ่งทำให้โลกสงสัยว่ากำลังซ่อนอะไรไว้เบื้องหลัง คุณผู้ฟังครับ ยิ่งพยายามบอกว่าเป็นกลาง มันยิ่งตะโกนว่าคุณไม่เป็นกลาง นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ภาพลักษณ์ติดลบถาวร ต่อให้ลงทุนสร้างฉากสวยแค่ไหน ความจริงก็ยังทะลุออกมาเหมือนรอยแตกบนกำแพงเก่าๆที่ไม่มีวันปิดมิด คุณผู้ฟังครับ พอมาถึงตรงนี้คำถามเดียวที่เหลือคือ กัมพูชาจะหนีคำว่าขายชาติไปได้ยังไง
คำตอบสั้นๆ เลย หนีไม่พ้น เพราะตราบใดที่ฐานทัพเรือเรียมยังมีเงาของจีนทาบทับอยู่ ต่อให้ญี่ปุ่น อเมริกา หรือชาติไหนเข้ามาเทียบท่าบ้าง มันก็ไม่สามารถลบภาพความจริงที่ชัดเจนนี้ออกไปได้ ความจริงที่ว่ากัมพูชายอมแลกเอกราชกับผลประโยชน์จากจีน ถามตรงๆ คุณผู้ฟังคิดว่าประชาคมโลกจะจำภาพเรือญี่ปุ่นที่มาเทียบท่าแค่ครั้งเดียว หรือจะจำภาพการก่อสร้างของจีนที่ฝังรากลึกมาตลอดหลายปี โห คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วครับ และนี่คือสิ่งที่ Newsweek ตอกย้ำ ญี่ปุ่นไม่ได้ช่วยลบตราบาปให้กัมพูชา แต่กลับทำให้คำว่าขายชาติดังขึ้นไปอีก เพราะมันเหมือนการประกาศไกลๆว่า ใช่ เราถูกมองแบบนั้นจริงๆ เลยต้องหาวิธีปกปิด คุณผู้ฟังครับ นี่แหละคือบทสรุปสุดแรงของเรื่องนี้ กัมพูชาพยายามลบภาพ แต่กลับยิ่งทำให้โลกมั่นใจว่าคำว่าขายชาติจะตามหลอกหลอนประเทศนี้ไปอีกนาน คำถามสุดท้ายคือ ฮุนมาเน็ตจะยอมจ่ายราคานี้ไหม ราคาของการที่ประเทศทั้งประเทศถูกตราหน้าว่า ยอมเป็นทาสมหาอำนาจแลกกับผลประโยชน์ส่วนตัว นี่คือหมัดปิดท้ายครับ ตราบาปขายชาติไม่มีทางลบออกด้วยการโชว์เรือญี่ปุ่นเพียงลำเดียว